สวัสดีครับทุกคนวันนี้ กลับมาก็ คิดว่าเออเนี่ยแหละ เฮียประกอบตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ปล่อยคลิปนะครับผมรีวิวนะฮะตอนนี้ก็ จะมาทำสีนะครับผมวันนี้ก็คงจะแยกชิ้นส่วนของมันนะแต่เฮียก็ มานั่งเลือกดู ไอ้ตัวเจ้าสิ่งนี้นะครับผมนี่ก็คือพวกกระดาษทรายนะฮะเห็นไหมนะฮะกระดาษทรายมันก็จะมีหลายเบอร์นี่อ่าร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสอง นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับผม ก็ถ้าเกิดเบอร์ยิ่งละเอียดละเอียดเนี่ยนะฮะ เนี่ยให้ดูนะเห็นไหม เนี่ย เนี่ย ใช้ง่ายนะครับคือกระดาษทรายบ้านเรา มีคนทำสำเร็จรูปมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยเยอะนะครับหลายแบรนด์แล้วก็ไม่ว่าจะของต่างชาติก็ดีหรือว่าของไทยก็ดีนะครับผมนะนี่เห็นไหมนะฮะ เนี่ยเบอร์พันสองมันก็จะแบบ หยาบๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ สองพันห้าร้อย อันนี้คือแบบ แบบรูปได้เลยนะฮะก็เก็บรายละเอียดก็คือว่าไอ้พวกนี้มันทำออกมาให้เรา เลือกใช้ได้เนื้อหยาบๆเนี่ย ก็คือว่า ขัดแบบหยาบๆไปเลยนะจนแบบละเอียดเนียนก็ไล่เบอร์ไปก็แล้วแต่คือเราลองใช้แล้วเราจะรู้เองว่าเราควรที่จะใช้ยังไงเพราะถ้าเกิดเนื้อพลาสติกเราใช้หยาบๆมันจะเห็นเป็นร่องคือแบบ หนักเหมือนตะไบอะไรอย่างเงี้ยเลยอะนะฮะ กระดาษทรายเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่เราต้องใช้ไม่แล้วก็ในพวกของตะไบที่เป็นตะไบเอ่อกลมตะไบเหลี่ยมตะไบอะไรคือมัน เหมาะกับการใช้งานบางประเภทซึ่งมันเป็นประเภทโมเดลทุกอย่างเนี่ยแต่คือประเภทแบบอันนี้ก็ขัดพื้นผิวนะอ่าตะไบเนี่ยคือขัดหยาบแล้วก็เข้าซอกเข้าเหลี่ยมเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีให้เลือก ใช้ได้เยอะนะฮะเฮียก็เอามาให้ดูนะแบบนี้นะฮะก็เอามาดูว่าเลือกที่จะใช้เบอร์ไหนจริงๆแล้วอ่ะมันจะใช้ประมาณสามเบอร์หลักๆคือแล้วแต่คือมันอาจจะกระโดดข้ามระหว่างเบอร์ไปคือให้เพื่อเบาแรงของเราแล้วก็ใช้งานให้เหมาะสม กันมากที่สุดนะครับผมก็คืนนี้ก็มานั่งทำเจ้าตัวนี้แหละนะฮะโซก๊อกนะฮะก็เดี๋ยวจะไล่ดูนะฮะขออนุญาตทำก่อนละกันคือคงไม่ได้ถ่ายอะไรมากเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวต้องแยกชิ้นส่วนออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็คือว่าไปแยก คลิปทำสีไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคคืนนี้ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว ก็นะฮะขออนุญาตแยกชิ้นส่วนก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้มีของออกใหม่นะมีตัวนี้ออกใหม่อ่ะเฮียให้ดู นี่ตัวนี้นะฮะเอางี้เดี๋ยวเฮียขึ้นรูปให้ดูแล้วกันโหสีสันของมันเท่ดีนะฮะเป็นขาวๆแล้วก็ออกเป็นสีเขียวเลมอนนะฮะสวยดีเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาว่ากันว่าพรุ่งนี้มันเป็นอะไรอาจจะ Open Box ให้ดูเลยแล้วก็ได้แล้วก็รีบมาแกะกล่องเอ้ยประกอบให้ทุกคนได้ดูเลยละกันนะครับผมเพราะตัวนี้เฮียชอบสีมันแต่คือว่าเดี๋ยวไปศึกษาก่อนว่ามันคือตัวไหนอ่าภาคอะไรนะฮะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบาย Good night จ้ะ
Tomorrow.
ถึงออฟฟิศแล้วครับผม เอาข้าวให้หมาน้อยกิน นะ ก็ เฮียขออนุญาตไปตัดผมก่อนครับผมวันนี้มีประชุมด้วยมีคุยธุรกิจหลายอย่างนะฮะก็ไม่ได้ตัดผมนานแล้วแล้วก็ไม่ได้สระผมไหนๆก็ไหนๆขออนุญาตไปตัดผมก่อนตอนเช้าเลยนะฮะวันนี้มีของออกใหม่ แล้วตัดเสร็จก็น่าจะมีของมาส่งพอดีนะไอตัว high grade อะไรนี่แหละเดี๋ยวเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะออกมาใหม่กิ๊กๆเลยสีสวยดีนะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อคืนนะฮะ ก็กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหมาอ้วน โหเมื่อคืนอ้อนมากนะฮะอ่ะตัดผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับผม ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะ อยากทำสีผมมากเลยนะผมงอกเยอะเลยแต่ย้อมให้มันขาวไปเลยทั้งหัวเลยนะน่าจะดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอทำงานต่อก่อนละกันเดี๋ยวเอ่อของมาส่งแล้วเดี๋ยวเอามาให้โชว์ดูตัวใหม่ว่ามันเป็นเยี่ยงไรนะจ้าบเหลือเกินตัวนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมโอ้อยากไปจะรู้จักด้วยนะแต่คือว่าวันนี้ มีนัดหลายอย่างเลยไม่ได้ไปนะอ่ะ อัปเดตกันบ่ายๆมีอะไรค่อยว่ากันครับ
A few moments later.
มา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 แล้วมาแล้วนี่โหโคตรเท่เลย high grade นะครับผม Iron Blood นะนี่ดู Bandai Namco นี่เห็นโลโก้ปะ นี่นี่ กล่อง high grade นะ เท่เลยนะฮะ เพิ่งออกมาใหม่ๆเลยปี สองพันยี่สิบสอง นะสีมันเนี่ยดู art box ของมันนะเท่ไหมนี่ออกมาใหม่ตัวนี้ประมาณหกร้อยบาทนะครับผมอยากประกอบมากเลยแซงคิวเจ้าอื่นแน่นอนนะครับผมนะแกะให้ดูเลยแล้วกันนะ Open Box ให้ดูเลยแล้วกัน นะนี่ นี่ สีสวยไหม นะฮะ นี่นอกกล่องนะยังไม่เห็นข้างในนะไม่รู้ว่ามันจะตรงปกแค่ไหนนะครับผมฝั่งนี้นี่เห็นไหม นี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะนะฮะ เท่มากเลยนะฮะก็เอาไงดูแล้วกันหัว อ่ะดูแผงกันดีกว่านะครับผม แผงแรกเป็นสีออกเทาฟ้านะครับผมนี่สีของมัน เห็นไหมสีเขียว ฟลูออเรสเซนต์เลยมาจากแผง โรงงานแผงเดียวกันเลยนะครับผมมีสีเทาฟ้าสีเขียวสีขาวนะฮะแล้วก็ ข้อต่อนะ ถุงต่อไปนะเป็นปืนเห็นไหมจะเป็นปืนแล้วก็เป็นชุดเกราะของมันนะฮะก็จะเป็นนี่นี่แบบนี้ นะฮะเอ้า ปรากฏว่ามีส่วนที่หลอกลวงมานิดนึงนะครับผมสีที่เป็น สีตัวของมันอาจจะเป็นพวกแปะพวกปืนพวกอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ที่ตัวมันนิดหน่อยแล้วก็สีม่วงเข้มนะครับผมแล้วก็ รายละเอียดของมันแผงนี้ก็จะเป็นพวกโครงด้านในนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตามสไตล์นะครับผมแล้วก็มีปืนนะมาให้แล้วก็มีอาวุธมีดมาให้แล้วก็มี backpack นี่อะไรประมาณนี้อาวุธน่าจะเยอะดีอยู่เหมือนกันนะแผงก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแผงเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็นี่ครับ คู่มือ การประกอบของมันสวยนะเนี่ยเห็นไหมนะ เนี่ยแบบเนี้ย ประมาณนี้แล้วก็คู่มือการประกอบของมันประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนก็ตัวนี้ก็อยู่ในภาค นะ Iron Blood นะครับผม นี่ high grade ตัวของมันก็จะเท่อยู่แบบนี้เนี่ย เนี่ยประมาณนี้นี่มีปืนมาให้หนึ่ง สองมีแส้อีกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูกันดีกว่าว่าไงก็ ถ้ารายละเอียดโดยรวมของมันเนี่ยเฮียว่าล่องของมันก็ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวตัดเส้นออกมาก็จะรู้อีกทีหนึ่งปืนก็จะธรรมดาไปเฮียคิดว่าตัวนี้ทำสี ก็น่าจะสวยเพราะว่ามันมี shader ของมันเนี่ยใครไปถ้าเกิดไปทำสีเพิ่มเป็นพวก สีม่วงเข้าไปนะในส่วนแทนสติกเกอร์นะแล้วก็เพิ่มสีฟลูออเรสเซนต์นี้เข้าไปแล้วก็ส่วนปืนที่มันมีเยอะหน่อยเนี่ยก็แบบว่าทำเป็นสี สีเงินเงินแบบ เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะดีแต่คือว่าเฮียว่าตัวนี้ไม่ไม่น่าจะสูงสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ดีไซน์ของมันก็อาจจะเท่เอาเป็นว่าตัวนี้เฮียแกะให้ดูเลยแล้วกัน Open Box เป็นนิดๆหน่อยๆสำหรับตัวนี้นะครับผมเท่มากๆนะครับเพิ่งออกมานะฮะที่เหลือวันนี้ก็จะเป็นพวก reproduct นะครับ ประมาณนี้แกะกล่องให้ดูแล้วนะจ๊ะนะก็เอาเป็นว่าคืนนี้ประกอบเลยแล้วกันแซงคิวอีกแน่นอนนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าให้ดูเท่านี้มีของ reproduct เหมือนกันแต่เฮียก็ยัง มันยังมายังมามาคนละรอบนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรละรีบไปประกอบเลยแล้วกันกลับไป รีบประกอบนะโอเควันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ รอดูเลยจ้ะ บ๊ายบาย